มาครับผม MU-X ราคาไม่ถึงล้านจัดมาให้แล้วฮะสำหรับวัยรุ่นหรืออยากได้ทรงแบบสวยๆงามๆนะครับรถคันใหญ่ๆสไตล์ พี ยู วี อย่างนี้นะครับผมก็จัดไปเลยสิครับราคาเงินสด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับ MU-X ปี หกห้า นะครับตัวนี้เป็นตัว Low นะครับผมข้างหน้าห้องเครื่องใหม่ๆเนียนๆกริบๆไม่เคยขยับน็อตสักตัวนะครับรับประกันได้เลยนะนี่ยังไม่ได้เก็บงานเก็บอะไรให้นะครับผมนี่รถเพิ่งลงมาใหม่ๆก็เอามาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันก่อนเลยนะครับมีรอยถลอกหน่อยนึงตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงครับข้างในภายในจะเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้โห สวยเลย รถใหม่ๆปีใหม่ๆแบบนี้กับราคาผ่อนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับผ่อนไปแปดสิบสี่งวดนะฮะฟรีค่าจัดส่งฟรีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทุกอย่างฮะบอกแล้วสุดยอดไหมฮะได้ MU-X ไปแบบนี้เลยปีหกห้าใหม่ๆพร้อมสติกเกอร์หวานเจี๊ยบเลสซิ่งข้างหลังยังไม่ได้เก็บงานให้นะครับผมพับได้กว้างขวางนะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะรถปีหกห้าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กับอีก สามพัน กิโลแค่นั้นเอง สามหมื่นสามพัน กิโลนะครับผมข้างในยังมีถุงหุ้มอยู่เลยนะครับใหม่ๆเลยสำหรับใครที่มาไม่ถูกก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี่เลยศูนย์ แปด สาม สี่ หก สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด เซลเจ๋งนะฮะหรือจะเป็นเพจมังกรชาแนลก็มีเซลล์มีแอดมินคอยให้บริการอยู่ตลอดเอา MU-X คันนี้กลับบ้านไปขับได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณมากครับ